ไม่รู้จักว่ามันถูกต้องอย่างไร ในการประกอบพิธีทำบุญ แล้วก็ลึกๆโยมก็ดี พระก็ดีโยมก็ดีหลักธรรมลึกๆบางทีเราก็ไม่รู้จัก เพราะผิวเผิน เดี๋ยวนี้พวกเราคนเข้ามาในเดือนกว่าแล้วครับ ถามว่า เราบวชมาเพราะอะไร เราบวชมาเพราะอะไร จะได้อะไรมันจากการบวช มาแล้วครับบวชมาเพื่ออะไรครับ
ทดแทนพ่อแม่ครับ
จุดประสงค์การบวช
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ
ฮะ
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ
น่ะเห็นไหมครับ ใครตอบได้ครับใครตอบได้มารับรางวัลจากเจ้าอำเภอครับ จุดประสงค์การบวชคืออะไรอ้าว ตกไก่ อะไรแห้งครับ นี่เห็นไหมครับ จำครับผมไหม ถ้ามีคนถามว่าบวชมาเพื่ออะไรนะครับ ให้ตอบหลักถูกต้องที่สุดก่อน สัพพทุกขานิสรณะนิพพานะชัจเจกรตายะอิมังกาสวังกเหตวาปปาเจตามังปันเตอนุกปังอุปทายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญท่านถือเอาผ้านี้ยังข้าพเจ้าให้บวช ยังข้าพเจ้าให้บวชเถิด สัพพทุกขานิสรณะเพื่อสลัดออกจากความทุกข์ทั้งปวงนิพพานะชัจเจเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน บวชมานี้เพื่อสลัดออกจากความทุกข์ มันมีทุกข์ แต่ว่ามันการกระทำของเรามันไม่เหมือนจุดประสงค์ตรงนี้ บางรูปก็ ทดแทนพระคุณของพ่อแม่ ก็ดีส่วนหนึ่งครับ บางคนก็บอกว่าบวชมาให้พ่อแม่เห็นผ้าเหลือง ผมบอกว่าอยากให้พ่อแม่เห็นผ้าเหลืองมันไม่ยาก ก็ไปซื้อมาหอยไว้ฝาก็ได้ คนละคนก็บวชเพื่ออยากได้เมีย ถ้าไม่บวชแล้วพ่อแม่ไม่แต่งเมียให้ คนละคนกับป่วยก็จะมาบวชเนี่ย รักษาสุขภาพหาไปโรงพยาบาลจะไม่ได้เสียเงินหลายที่ก็มี หรือว่าบางคนมีทุกข์ใจ มาบวชจะได้ลืมเรื่องนั้นก็มีเห็นบอกเขาบอกเสียอยู่นั่น เบิ่งบ่ได้ยังกอดติ๊กตอกติ๊กแตกยังงูโมกันอยู่นั่น เจริญพรโยม เมียหลวงตาเก่า หลวงพ่อจะเป็นยังไงจะซื้อบอลเขาเห็นหยอกพระอยู่เนี่ยเนาะแต่หลายๆอย่างเนี่ย จะขายหน้ากูว่าเกี้ยวจะขายเงี้ยกูว่าเกี้ยวเขาว่าจะมาคอยอีเมียย้อยกูจะเสียงตัวเดียวเขา ซาเล้งมาขนของกลับบ้านผมบอกไป แต่จุดประสงค์จริงๆนี่เพื่อสลัดออกจากความทุกข์ เพื่อทำให้แก้ถึงปฏิบัติให้หมดกิเลสตัวใหญ่ๆอย่าโลภ อย่าโกรธอย่าหลงตัวใหญ่ๆมันเยอะ กิเลส 1,500 ตัณหา108เพราะฉะนั้นจะเบิดหมดนี้แล้วก็ศึกษาเราเรียนอบรมเนี่ยครับ เริ่มไปจากนี้นะครับ แล้วก็ไปปฏิบัติในเบื้องต้นเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อกี้ก็บอกกำลังทางผมบอกให้พระมานำผมฟัง พวกนั้นก็สร้างนั่นพวกนั้นก็สร้างนี่ ออกแพ้เงินกันมุนปุยนี่นะครับ ผมเลยบอกว่าผมไม่เห็นด้วย พระแต่ละวัดไปก่อสร้างเนี่ยต้อง คำนึงถึง มัตตัญญุตารู้ประมาณตน ส่วนจะสร้างศาลาหลังนี้เนี่ยไม่ใช่วันนี้นะครับ วัดเล็กๆอาจจะไปสร้าง ศาลาแบบหลวงพ่อรองอำเภอไม่ได้ครับ ไม่ต้องไปสร้าง ถ้าเราไปสร้างคิดว่ามันจะกี่ปีถึงจะเสร็จ หรือจะสร้างพุทธรูปงบประมาณองค์หนึ่ง100 ล้าน ก็อย่าไปสร้าง300 ล้าน700 ล้านที่ผมเห็นมาก็อย่าไปสร้าง นะครับ พออยู่ได้ ให้สร้างให้ใช้ตามปฏิสังขายโย เนี่ยเห็นบ่ภาวะยุสุมุจักฝ่าบุบุสุเนี่ย ปฏิสังขายโยนิโสจิวรังปฏิเสวามีข้าพเจ้าพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนุ่งห่มจีวร เพื่อป้องกันความหนาวเพื่อป้องกันความร้อนเพื่อ ป้องกันสัมผัสในเรื่องยุงจุดประสงค์สันบอกจะฉันภัตตาหารไม่ใช่เพื่อจะเล่นไม่ใช่เพื่อจะมัวเมาไม่ใช่เพื่อจะประดับตกแต่ง ต้องดูความหมายอีก จะใช้เสนาสนะก็ สร้างมาเพื่ออะไร ไม่ใช่สร้างมาเพื่ออวดกันแข่งกัน ที่ผมพูดหมายความว่า เราไม่มีแต่ ไปรบกวนโยมนะครับ แต่ถ้าโยมมีศรัทธาก็ไม่เป็นไร แทนที่บวชมาแล้วจะได้ไหว้พระได้สวดมนต์ ก็ไปเน้นหนักอย่างอื่น ขอโทษมือหนึ่งผมกันนินทาพระอยู่ ตอนที่นครก็ลงเนี่ยผมบอกว่า ถ้ามีคนมาบวชกับพวกเราเนี่ยครับพระใหม่ครับ เราก็อย่าไปเน้นหนัก ในการใช้ แรงงานเขา อันหลักๆที่จะให้พระใหม่ก็คืออบรม สอนธรรมะ ถ้าไม่สอนธรรมะก็เป็นการอบรมแนะแนววิธีการต่างๆให้เขา อย่าเพิ่งไปใช้แรงงานเขา ผมเลยยกตัวอย่างว่ามีวัดหนึ่งหลายปีมาแล้ว มีโยมมาบวช3 คน จะบวชพรรษาเดียวครับ แต่ จะบวชพรรษาเดียว แต่พวกที่มาบวชเนี่ยเป็นช่างทั้งหมด3 คนเป็นช่างหมดครับ พอมาเข้านาคปั๊บเตรียมตัวก็ท่อง 4-5 วันนี่แหละ ถึงเวลาบวชก็บวชเสร็จแล้ว เจ้าอาวาสก็เลย แนะนำบอกว่าพวกคุณทั้งหลายเนี่ย3 รูปเนี่ยเป็นช่างปูน เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยจะให้ทำห้องน้ำ สัก10 ห้อง เป็นช่างหมด จะให้พระใหม่เนี่ยทำห้องน้ำ10 ห้อง ถ้าทำไม่เสร็จ ไม่ให้สึก3 รูปต้องไปทำห้องน้ำครับเป็นช่างหมดครับ เจ้าวาดก็ มีข้อแม้ข้อต่อรองนะ ต้องไปทำห้องน้ำให้เสร็จ10 ห้องถ้าไม่เสร็จไม่ได้สึก ทำวัดเช้าเสร็จก็บิณฑบาตไปฉันจันแล้วก็ ลงมือทำห้องน้ำครับ บางวันก็โยมเอาปิ่นโตไป ตั้งที่ก่อสร้าง นะครับ ตอนเย็นไม่ได้ทำวัดสักครั้งเลยครับ เพราะขาทำงานห้องน้ำอยู่ ตลอดพรรษานี่แทนที่จะมาไหว้พระสวดมนต์เจริญสมถกรรมฐาน ได้ประพฤติปฏิบัติ ถึงจะไม่มากก็ มัชฌิมาปฏิปทาก็ยังดีนะครับ แต่ว่า กลัวจะไม่ได้สึกครับ ทำห้องน้ำทุกวัน เสร็จพอดีกับออกพรรษาครับ ออกพรรษาแล้วก็ ลาสิกขาไปตามที่พูดกันไว้ ลาสิกขาแล้วก็เข้าบ้านใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันลาสิกขาไม่โผล่เข้ามาวัดอีกเลย เพราะกลัวเจ้าอาวาสจะใช้ทำห้องน้ำต่อ ฟังนะครับพระเนี่ย ผมไม่ได้พูดให้พระใหม่ฟังนะที่ว่าเนี่ย พูดให้พระเก่าฟัง ตลอดพรรษาทำห้องน้ำเลยกลัวจะไม่ได้สึก พอสึกไปก็ ไม่เหลียวหลังกลับมาเลย กลัวเจ้าว่าใช้งานอีก แทนที่จะได้หลักธรรมะ ไปประพฤติปฏิบัติถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็จะได้ สอนเรื่องผัวเรื่องเมียเป็นยังไงดิ กราบไหว้พ่อแม่ปู่ตายายยายเป็นยังไง นะครับรู้เรื่องนี้เพราะอันอื่นเขามากแล้ว เขาหาอยู่หากินได้หมดทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเราไปโลภไปอยากได้แรงงานจากเขา ผมคิดว่า วัดใดเนี่ยถ้าบวชมาแล้วเนี่ยมีความรู้ นะครับประพฤติปฏิบัติได้พอสมควร เห็นคุณค่าของหลักธรรม แน่นอนลาสิกขาไปแล้วเนี่ย ต้องไม่ลืมวัดตัวเองไปบวช นะครับ ต้องไม่ลืม หรือต้องไม่ลืมตั้งจนกระทั่งว่าสถานที่ตัวเองไปบวช ได้มาหาอยู่ตรงนั้นไอ้บวชอยู่ตรงบ้านนั้นบ้านเกิด แล้วก็ได้มาหาอยู่ตรงนั้นใครเป็นคนสอน พวกนี้จะมีความกตัญญูนะครับ นี่ขอโทษอย่าง ของผมนี่ วัดผมอยู่กับบ้านเกิดคนละบ้าน บ้านเล็กๆนะครับ ผมคิดว่าผมเกิดอยู่บ้านนั้นผมบวชอยู่นั้น ทีนี้ผมไปสร้าง วัดช่วยชาวบ้านเขาเนี่ย ว่ามันซวยดอกแทบจะมีแต่ผมแหละครับ เบิดวัดเนี่ยผมไปสร้าง เพราะว่าผมเคยอยู่ ผมเคยเกิดที่นั่น บวชที่แรกก็อยู่ที่นั่นนะครับ เนี่ย หลายๆรูปนะผมเห็นเนี่ยไปทำบ้านตัวเอง อย่างหลวงพ่อกิตติเนี่ย นู่นบ้าน อยู่อำเภอกันทรามถ้าจะไม่ผิดนะ ผมอยากพูดอะไร แม่นบ่ ฮะ คนละเพื่อนดิ เอาองค์ไหน องค์ไหนยืนหลวงพ่อคือองค์นั้นตกรถดิ ที่พูดอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าพระใหม่เนี่ยบวชแล้วบวชแล้วบวชแล้วแล้วอยู่นี่เนี่ย ไม่ได้บวชในบ้านเกิดก็มีอะไรดีๆก็เอาไปช่วยบ้านเกิดบ้าง สร้างวัดตัวเองบ้านเกิดตัวเองบ้างช่วยเหลือเขาแล้วก็มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีอะไรที่ ได้อุปการะกันมา เนี่ยพวกเรามาบวชอยู่ตรงนี้นะครับได้ความรู้เป็นผู้เป็นคนจากวัดนี้ เราก็ไม่ควรลืม มาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ยกเว้นวัดที่เราไปบวชไม่ได้สอนธรรมะให้เราสักอย่าง ใช้เราทำห้องน้ำ3 เดือน อันนี้เราก็อย่าไปใกล้นะครับ มันอันตรายครับ เนี่ย ผมพูดนี่ผมแนะนำทั้งสองฝ่ายนะครับที่ว่านะครับ แล้วอย่าไปเน้นหนักในการก่อสร้างใหญ่ๆโตๆเนี่ยผมพูดประจำเนี่ย หลายๆรูปไปสร้างใหญ่ๆพระพุทธรูป100 ล้าน ผมเคยถามต่อหน้าด้วยนะครับ นี่เอามาตั้งเนี่ยบังๆอยู่เนี่ย นี่ผมก็ยังว่าพูดถึงอยู่เนี่ย พระพุทธรูปเรากราบทุกวันทุกวันเนาะ ถึงวันจะมีกิจกรรมใหญ่ๆก็เอาผ้าม่านมาบังท่าน ที่จริงไม่น่านะก็เลย ตกอันดับไปเลยหลวงพ่อนี่ เพราะว่าเขาจะงามตัวนี้มันว่าล่ะ เนี่ยเลยบอกว่าสร้างหลวงพ่อสัมบัติเนี่ย เป็นนางเป็นประธานของศาลาอยู่เนี่ย ก็เลยหัวซ่าตัวองค์น้อยๆเห็นบ่ ถึงเวลาเย็นๆสิเปียงจังบ่องค์100 ล้านผมมาตั้งเป็นประธานไม่ว่ากันนะ เปียงมาเอาองค์สำนีอยู่เนี่ย อันนี้ผมว่าพวกที่โครงการใหญ่ๆมันบ่แล้วดอกที่ว่านี่ซุ่มบ่บอกมานี่ เดี๋ยวมันเป็นเวลาแล้วมีอันหนึ่งอยู่เลย ลองพูดให้สังเกตนะครับ ที่บอกว่าเนี่ยเราไม่ได้เรียนจริงเรียนจังเนี่ยให้สังเกตตรงนี้อันหนึ่ง สำนักที่ แยกการปกครองออกไปหลายๆเนี่ยทั่วประเทศเราเนี่ย ที่คนไปขึ้นเยอะๆนะครับ ที่ไปสอนถูกนี่น้อยมาก ไม่ได้ว่าสอนผิดหมดนะครับ ที่สอนถูกนี่น้อยมาก สอนผิดมากสอนถูกน้อย แต่ว่าอย่าให้ผมบอกว่าที่ไหนนะครับ จึงมีสำนักแปลกๆเกิดขึ้นญาติโยมก็จะหลั่งไหลไป โอ้เอาตัวนี้ก่อน วัดใหญ่ๆที่เราไปเที่ยว นะครับทั่วประเทศเนี่ย ผมไปดูแล้วโอ้ย ผมรับไม่ได้นะครับ วัดใหญ่ๆที่ญาติโยมไปเนี่ย คนที่สร้างวัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้คนไปเยอะๆแต่ว่าที่ให้คนไปเนี่ย ไปบริจาคทานครับ มีอะไรที่จะให้คนทำบุญทั่ววัดครับ ไปวัดนี้ ก็บ่ได้ต้องหยอดเบิด ปิดทองตรงมันไม่ใช่ฤดูกาลลอยกระทงลอยอะไรตามวัดตามวาเต็มหมดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่พลาดไม่ได้ก็คือไปถ่ายรูป โยมไปถ่ายรูป เราก็มีพระ ประจำอยู่มุมต่างๆโยมปิดทองอยู่นั่นแหละโอ้ยผม คิดด้วยความเป็นธรรมบ้างพวกท่านเนี่ย พวกท่านอย่าไปคิดแบบนั้นครับ ถ้าคนไปวัดเนี่ยก็ต้องไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปฟังธรรมะมันถึงถูก อันนี้ว่ามันสั่งงามเนี่ยไปถ่ายรูปซื่อๆพระก็มีแต่เสี่ยวเงินโยมมึงสิแหมมันไม่ใช่จุดประสงค์ มีวัดแบบนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ เพราะฉะนั้นบรรดาเจ้าวัดทั้งหลายเนี่ยจะไปคิด อย่าไปคิดริเริ่มมาจะได้เงินยังไงยังไงไม่ต้อง เราตั้งใจศึกษาเราเรียนพอสมควรแล้วก็มาไหว้พระสวดมนต์ญาติโยมมาก็นำไปปฏิบัตินั่นแหละความเจริญรุ่งเรืองของศาสนานี่ ที่เขาไปหลายๆวัดนี่ถูกก็มีไม่ถูกก็มี คนสอนนี่ตั้งจุดประสงค์ไว้ไม่ถูกสอนเพื่อจะได้เงิน โดยนี้มีสำนักว่าสำนักพระศรีอานเนาะ เมื่อคืนผมเบิ่งเขาเถียงกันอยู่ สำนักเป็นโยมเนี่ย เหยียบ บ่ได้ไปหาก็เหยียบหัวเหยียบหัวเป็นมงคล เขาก็วิจารณ์กันว่านั่นก็คือไม่ใช่ภาคอีสานเป็นกรุงเทพ เพราะว่าคนกรุงเทพนี่ปึกมากเขาว่างั้นก็ด่ากันอยู่หั่นน่ะ เหยียบอยู่หั่น หมู่ใส่ ผู้สาวก็มีเหยียบ แต่ว่านี่บ่เป็นพระนี่นุ่งชุดดำเนี่ย เขาเรียกอาจารย์เบิดนะครับเหยียบเหยียบเหยียบไปเบิ่งเลยผมไปเปิดเบิ่ง สำนักพระศรีอาน สำนักสักยันต์สำนัก อันดังๆได้ยินไหมครับสำนักพระบิดานะครับ ผมก็เงินพ่อตายสำนักพระบิดาเนี่ย เงินมาแล้วมันคือเก่งแต่บอกซุ้มนี่มากินฉี่กินเยี่ยวได้แหม บัดเราบอกว่าทำบุญนุ่มว่าไม่โยมแหม หลอกคักหลอกแน่แท้ นี่ที่มันไปแปลนี่จะมาในหลวงพี่ครับ ไม่ถูกครับ เป้าหมายของสำนักนั้นที่เอาโยมไปนี่ ส่วนมากจะไม่ถูกต้องการเงิน ตามหลักพุทธเจ้าเรายังบวชมานี่แหละจุดประสงค์ไงสัพพทุกขานิสรณะ บ่เป็นว่าจุดประสงค์บวชอย่างอื่นแต่ว่าเขาก็ว่ากันยกเขาย่อแย่เขาเนี่ย พวกบวชเข้ามานี่พวกอกหักหลักลอยคอยงานสังขารส่ง เขาว่าเขานิยมท่าน อกหักหลักลอยคอยงานสังคมนิยมท่าน เขาก็ย่อแย่เขาหลักไม่เป็นหยังแต่ว่าตั้งใจ เนี่ยเพิ่นบอกมาอบรมกับมาเพิ่นพระไหว้พระสวดมนต์ อย่างน้อยที่สุดก็ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นปัดกวาดในวัด วันนี้ผมถือว่าผมโชคดีนะครับ เพราะว่าผม จะมาแวะอยู่เดินมาสะพานมาไม่ได้นู้น ไป กลับขึ้นมาเราบ้านเชียงแหว บ้านเชียงแหวก็มีประวัติศาสตร์กับผมคือกัน แต่พวกนี้พระท่านเกิด เชียงแหวนี่มีพญานาคเทศได้มันเชียงแหวนี่ก็ได้ ตอนนั้นผมเรียนหนังสือที่วัดชัยศรีบ้านเสียวนี่ผมพาโยมมาเขาว่าพญานาคเทศได้เขาอัดเสียงไว้ เป็นพระพุทธเจ้าหมดแล้วพญานาคตอนนั้นเนี่ยเขาแห่กันมากว่าสั่น ผมก็มานำมู มาวันแรกผมก็เลยมาบอกว่าเอ้ยพระเจ้าจะไปเสียอย่างพญานาคอย่าปากเลยหลวงพ่อมันสิหักคอแน่พะนะ ไปเลยพระมหาถนอมชินวังโสอยู่วัดชัยศรีบ้านเสียวมึงแน่จริงมึงไปหักคอเลยพูดละผมก็ได้ บอกไปว่าขี่แตกยั่วบอกพญานาคที่นั่น มันเชียงแหว เนี่ยมันต่อไปเรื่อยที่ผมบอกว่านี่ งมง่ายสรุปแล้วเขาว่า ตอนนั้นนะครับสร้างศาลาเลี้ยงมานั่นแล้วหลายนี่แหละ เลยเอาพญานาคมาว่า เป็นพระพุทธเจ้าครับ ขี่สัตว์เสกงไว้คนก็ไปบูชาย้อนเหรียญโอสาธุซุ่มไม่ใหญ่ถอดๆห้องก็ได้ว่าพระไปยกมือไหว้อยู่หั่น ไอ้พญานาค เนี่ยภาพรวมๆเยอะๆเนี่ยไม่ต้องไปจำมากหรอก ที่มันแหวกแนวออกไปไม่เหมือนอย่างพวกเราในบวชกับครูบาอาจารย์ ไอ้ครูบาอาจารย์ก็รวมสั่งสอนไหว้พระสวดมนต์ไม่ต้องไปหวือหวาหรูหราอะไรหรอกเท่านี้แหละเท่านี้แหละ เข้าใจปะ ออกพรรษาแล้วก็จะว่าเสียพวกเขาเนี่ยอยู่น้ำกันเนี่ยแต่สิกผมเนี่ย พวกใดจีสิกต้องไปถามผมเจ้าวันเนี่ยหลวงพ่อเจ้าวัดจีสิกตอนไหนจะผมจีสิกพ่อเนี่ย ผมก็จะบอกว่าอยู่ไปเรื่อยๆไม่บอกบาป ช่วยกันรักษาศาสนาเนี่ยศึกษาให้มันเข้าใจจริงๆเผยแผ่จริงๆปฏิบัติจริงๆอย่าไป แตกไปอยู่น้ำดอนพุตาไป สำนักพระบิดา ได้ยินบ่สำนักพระบิดาได้ยินบ่ ได้ยินดินั่นแหละ ได้ยินอยากไปกันไปสืบหาเบิ่ง หลอกกินมูดกินขูดจักบ่มูดมูดเหี่ยวขูดฉี่ ซุมนี่ก็ไปกินอยู่หันละซุมปึกไงนั่นน่ะโอ้โหก็เก่งคักเว้ย ก็สิเก่งเพราะว่าซุมนี่ปึก เขามีหัวตัวคนซุมนี่ก็เสียเขาตอนนี้ซุมปึกไงเนี่ย พวกเรามีโอกาสมาบวชนะครับ น้อยก็ตามมากก็ตามเนี่ยผมถือว่าเป็นคนที่มีโชคดี ขันสิว่าแล้วเนี่ยผมก็บอกอยู่ตลอดเนี่ย ใครมาบวชอำเภอน้ำพองเนี่ยโชคดี เพราะว่า40 กว่าปีแล้ว มาถึงตอนนี้ใครมาบวชที่อำเภอเขาสวนกวาง อาจารย์คณะอำเภอรองอำเภอตำบลมาจัดอบรมเป็นคนที่โชคดีครับ ปีหน้าก็มาได้นะ ปีหน้าก็มาได้กันบ่เกินหาพรรษานี่มาได้คือเขานะให้มาเด้ออย่าปึกอย่าปึก ขันความรู้ได้แล้วก็บ่ไปหยังมาฉันของหวานน้ำมูว่าอยู่บ้านน้องผมไม่ค่อยมีอาหาร มาได้มาได้ปีหน้านี่มาได้ ผมบอกยังเป็นพระใหม่อยู่นะครับปีหน้าครับ ถ้าไม่เกิน5 ปียังเป็นพระนวกาอยู่แต่ว่าเขาก็บริยมมาว่าอยู่ของเขา แต่กี้หลวงตาอยู่บ้านอำเภอน้ำพอง แต่ว่า 3-4 พรรษาครับ มาอยู่สั่นหลวงตาแค้นเพียงจังมา อาหารหลาย ว่าเลยนะ ของหวานมันหลาย อบรม 3-4 ปีมากครับโอ้ย ไปหาผมตอนนั้นผมเป็นเจ้าอำเภอเริ่มแรกมาก ท่านรองมันเป็นรองเจ้าวัดท่านรองครับ ไอ้ผมเป็นเจ้าอาวาสนี่เด้อพะนะ หลวงตา เอากล้วยไปถวายผมดู ดูซุมือ ว่าถ้าได้กล้วยมาถวายแล้วเป็นตาได้บ่คู่พะนะ ผมจนตั้งให้เสื้อหลวงพ่อหลวงตากล้วย ให้ผมเป็นเจ้าวาดแน่ผมว่า เอาไปเอามา เจ้าวาดเพิ่นป่วยที่เราบอกสั่นคณะหลวงพ่อใหญ่เมียเป็นไปให้ผมเป็นเจ้าวาดเด้อท่านรองครับ เอาไปเอามาเจ้าของตายก่อนจ่อย นี่บอกเรียงพระไหมครับไม่แค่ผมบอกเรียงหลวงตาเค้นนี่สามมือครับว่าจบครับ แต่ว่าหลวงพ่อสุปีนี่ผมเงินหลายอยู่ครับ โบราณนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ท่านเจ้าคณะอำเภอ เขาสวนกวางมีเจ้าคณะอำเภอหนุ่มไฟแรงดิ พระหนุ่มไฟแรงกิเลสมากครับ ดูเดือดครับนี่ก็ได้ <laughs> สนใจเรื่องนี้ที่ว่าเนี่ย คนมีกิเลสมีตัณหาก็สนใจเรื่องนี้อยากให้ พระนวากาศหรือเพื่อนพวกเราดี บางองค์เนี่ยบ่เห็นยังแหละสร้างมัน บ่ได้เสียจังไดก็สร้างมัน ถ้าพระสังฆารูปใดบอกสร้างมันไม่ได้นะครับผิดระเบียบนะครับ ถ้าเห็นพวกเราทำไม่ดีไม่งามไม่ชอบ ไปแนะนำแล้วไม่ลงโทษเขาไม่ทำไม่ลงโทษมีความผิดนะครับ ผมจะบอกให้ นี่ผมยังคาดโทษไว้หลายวัดเนี่ย ถ้าไม่มาทำวัดสวดมนต์ให้รายงานผม ผมจะปลดนี่ผู้ปลดอ่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ผมไม่ได้ ผมปลดได้แต่ตำบลลงมาเนี่ยครับ ตำบลรองตำบลเจ้าวัดผู้ช่วยรองผมปลดได้ครับเพียงได้เพราะว่า เจ้าคณะจังหวัดผู้ตั้ง อยู่นี่ผมปลดได้บ่ได้นี่ พวกท่านจะสมมติว่าหลวงพ่อเจ้าคณะวัดไม่เกี่ยวไม่ได้ได้นี่ ขัดการเหยียบข้อเสดินเบิดได้นี่ เหยียบข้อเสดินนี่ง่ายกว่าหมู่ บ่ต้องรอ พยานหลักฐานนี่ยังเมายาดองพญานาคมาเหยียบข้อเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกท่านนะครับที่มีโอกาสที่ได้เข้าการรับการฝึกอบรมจากครูบาอาจารย์ให้เอาความรู้พระธรรมวินัยที่เรารับการอบรมนี้ไปปฏิบัตินะครับจะได้เป็นบุญญาเขต ญาติโยมเขามีจิตศรัทธาจะได้ทำบุญอุปถัมภ์บำรุงก็จะเกิดความเลื่อมใส ศรัทธาภูมิใจ ในเมื่อพวกเราได้บวชมาแล้วเนี่ยได้รับการศึกษาอบรมมีวิชาความรู้ ไปประพฤติปฏิบัติ มีความสงบร่มเย็นเขาต้องการตรงนี้นะครับแล้วก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอเจ้าอำเภออำเภอเขาสวนกวางที่ได้มีเมตตาอนุเคราะห์ ลูกหลานที่มาบวชเป็นพระนวกะบวชไหม ให้ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตขออนุโมทนาทุกท่านขออำนวยอวยพรทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติวิวัฒนะมงคลวิบูลย์ผลเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา